สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีลาบก้อยสดๆนะครับ แล้วก็ต้มขมร้อนๆนะฮะมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันเมนูของโปรดของชายเสื้อดำนี้นะฮะ
แบบลิ้นรอแล้วนะ
พี่ดำไหมเออดำเหมือนกันนี่หว่า
<laughs> อ้าวเหมือนกันน่ะ
ตามใจเขาหนึ่งวันนะครับผมมาคุณผู้ชมครับ ลาบสดๆ
ของดี กับต้มเนาะวันนี้
ต้มขมร้อนๆชิมสิอร่อยหรือเปล่า
อะไร
กุยก่อนเลยกัน
<laughs> ไม่รอแล้วโอ้โหเป็นตอนเลยอ่ะ
ต้มแซ่บก็แซ่บถึงใจ
ขมหวาน อร่อย
เหรอ
ถึงเครื่องเลย
ชิมนิดนึง มันนุ่ม
เนื้อหวานนะ
ผักกาดนี่เข้ากับลาบมากอ่ะ วันนี้เป็นลาบอะไรอะลาบเหนือ
ใช่
ลาบเหนือ
มีตับด้วยวันนี้แล้วก็30 กิบ
อันนี้ผักอะไรบ้างนนเก็บมาเนี่ย
ผมไม่รู้ชื่อเนี่ย
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
มันหอมหอม อันนี้อะไรนะ เล็บเหยี่ยววะ เก็บมากินจนโป่งแค่ไม่ทันแล้วเนี่ย
แตกยอด
อ๋อแตกยอด
เล็บเหยี่ยวไหนเล็บคุด
เล็บคุดเล็บคุด
ไอ้นนท์เป็นอะไรวะ พูดผิดพูดถูก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอ่ะ คำเล็กจังอ่ะ
ของคอ เป็นต้มขมที่ ไปกินที่ไหนไม่เคยเจอแบบนี้ มีความหอม แล้วก็ เนื้อเปื่อยดี คือชอบอะรสเนี้ย
ต้องถามสูตรเจรัตแล้วล่ะ
เขาไม่บอกหรอก เพราะว่า
พี่เกมทำอร่อยแบบนี้ป่ะ
อร่อยกว่านี้ดิ
อ้าว ไหนบอกไม่เคยเจออร่อยอย่างนี้อ่ะแล้วมีอร่อยกว่านี้
แน่นอนถ้าทำเอง <laughs> ชิมก่อนเด้อ
โอเค โอ้คำใหญ่รวด
ฮะ
คำใหญ่รวด
ฟันไม่ค่อยดี
คำเล็ก ผมหาตับไม่เจอพี่เกม อยู่ฝั่งไหน คุณผู้ชม มาเลยครับ
หวานมากเลย ข้าวไม่ต้อง <laughs>
ซดสักทีมั้งนะมันไหลนะพี่เกม
ชอบมาก หามันกัน มันนุ่ม
ผมมีความสุขกับซีนอยู่ตอนเนี้ย ฉ่ำมาก
ไม่ได้กินลาบนี่ตับ ไม่ได้กินลาบสักอาทิตย์หนึ่งถามหาแล้วคุณผู้ชมแต่ถามมันถามหาจุนะแต่ผมหาไม่ได้ จุ
เพราะว่าเนื้อสดเนี่ย มันจะแบบว่า มันมีรสของมันอะ รสเนื้อ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ตับดิบอะไรเงี้ย
นนท์น่าจะได้เมียเป็นคนอีสานนะ
อ๋อก็อันนี้อยู่
คนอีสานเขาชอบกินของ
เหรอ
เนี่ยเป็นเมนู
แบบมีพ่อเขยเป็นคนอีสานได้ปะ
ไม่ทางนู้นเขาจะ แจ๋วเลยแหละ
อ่ะ โอเค แนวมักแนวชอบเลยนะ
ทำไมใส่ข้าวให้พี่มีแค่นี้ ใส่มันน้อยมาก ข้าวเหนียวต้องโลไม่ใช่เหรอ
ก็ พี่เกมชอบกินลาบเนี่ย
เอา
เห็นไม่ค่อยเห็นกินข้าวอ่ะผมก็เลยเอาข้าวมาให้น้อย
ข้าวมาตั้งโลสั่งข้าวมาโลใส่เอาแต่เอาข้าวใส่แอบมาให้น้อยเดียว
คุมอาหาร เปิดมันเนี่ย
ห้องคอ
ดู อย่างหวานอ่ะ
หวานได้ปะ หนังนุ่ม <laughs>
มันจับอ่ะ ข้าวน้อยๆ เนื้อเยอะๆสุดยอด เฮ้ย ข้าวก็แอบร้อน
ไงกุ้ยขึ้นมาแดมาดูเดี๋ยวดู เผื่อมันแจบแจโลหิตปุ๊บมันจะหวานขึ้นมาหน่อย
นั่นนะ
นี่ ข้างใต้มันแค่โลหิตอยู่ เนี่ยมันจะนุ่ม
นี่นะ ช้ำๆเลย ไม่สะใจหรอกนี่ดีกว่า นี่ อะไร
ไม่รู้ผมอยู่กับอะไรนะทุกวันนี้คุณผู้ชม
อยู่กับสุดหล่อ
ถ้ามีแต่ลาบเนี่ย ไม่ไหว
มา
พี่กินไม่ค่อยได้
ไม่กินไม่ค่อยได้นะ ตาไม่มองนู่นเลยมองแต่นี่
ดูที่มันจะต้องกินชิ้นไหน เพราะว่าพี่ <coughs> ผมแพ้ตับคุณผู้ชมผมกินตับไม่ค่อยได้ เล็บคุด กินแล้วจะได้มี หวานแท้ คำใหญ่เกินนะแต่เขา
อ้าว
ไม่ไหวแล้ว
ติดผมแล้วคุณยังติดผมเหรอ
ผักหมดโต๊ะเลยเหรอ
ใช่
กินผักเยอะๆดิ
นี่อันนี้แตกยอดมาใหม่ฝนตก บ่มักตัวไรแต่ก็ พอกินได้แหละไม่ชอบอะไร อืม
ตับ
ยอมรับหรือยังว่าชอบ ยอมเถอะ
พอ ข้าวหมดแล้วพอ
โอ้แซ่บอ่ะ
นี่นะ
ขนเหรอฮะ มาแต่ไหน
คนเลยวะ
ผม
สุดคุณผู้ชม เป็นไง แล้วอกแล้วใจ
แล้วใจแล้ว
ได้กินแล้ว
ชื่นใจด้วย
ชื่นใจด้วย เมื่อไหร่ก็อยากกินลาบอยากกินจู้เนื้อคุณผู้ชมวันนี้ก็จัดลาบให้เขาหน่อย
เราแบบเวลากินของที่มันดิบๆหรือว่าของที่เผ็ดๆมันแบบ มันสว่าง
โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราเนี่ยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ